สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันวันนี้คมพันธุ์จะมาแกงพะแนงปลาช่อนทอดกรอบค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงก็จะมีพริกสดนะคะ แล้วก็จะมีพริกแกง มีกะทิ มีน้ำปลาร้า น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็ มะเขือเปราะ แล้วก็มะเขือพวง อันนี้ก็จะเป็นใบโหระพาอันนี้ก็ปลาช่อนทอดกรอบเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข่าตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะ เป็นสมุนไพรค่ะพี่น้อง มาเบิ้งเลยค่ะพี่น้อง อันดับแรกเราก็ใส่น้ำกะทิลงไป โอ้ ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อย เคี่ยวน้ำกะทิ ไม่ต้องให้แตกมันมาก มันจะ ถ้ามันมากก็ไม่น่ากินค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ คมพันธุ์ใช้พริกแกงเผ็ดค่ะพริกแกงเผ็ดเลย เอามาทำแกงพะแนงปลาช่อนทอดกรอบพี่น้อง แซ่บๆนำกันนะคะมื้อนี้ เราก็ผัดเครื่องแกงให้หอมๆ เมื่อเช้า ภาคเช้าก็ คมพันธุ์ก็จัดประชุม EPLC ค่ะ สมาชิก EPLC Ethic Professional Learning Community ค่ะพี่น้อง ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ก็ครูคำพันธ์ก็เป็นวิทยากรขยายผลให้กับ เพื่อนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 77 คนค่ะ อ้าวทีนี้ผัดได้ที่แล้ว ใส่ตัวนี้ลงไปเลยค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปเลย ให้หอมๆนี่ค่ะ เครื่องเทศจะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่เพิ่มลงไปให้หอมๆค่ะพี่น้อง ให้หอม ใส่เพิ่มลงไปให้หอมเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็น น้ำตาล ปลายช้อนแล้วก็จะมีผงนัวปลายช้อน แล้วก็จะมีน้ำปลาร้าค่ะสูตรครูพันธุ์ต้องใส่ปลาร้า มันค่อยแซ่บค่ะพี่น้อง สูตรครูพันธุ์เนี่ยต้องใส่น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าเป็นน้ำปลาร้าที่ต้มสุกแล้วนะคะ ต้มสุกแล้วน้ำปลาร้าที่ เขาขาย ตามท้องตลาด นี่ค่ะ ผัดเครื่องแกงไปเลยให้หอมๆ ใส่น้ำกะทิ กระทะแบบนี้กระทะร้อนค่ะ จะร้อนเร็ว เติมน้ำสะอาดนะคะ เดี๋ยวลองเติมลงไป1ถ้วยก่อน ประมาณถ้วยครึ่ง นี่ค่ะ เติมน้ำลงไปเรียบร้อย น้ำน่าจะน้อยค่ะ เติมน้ำลงไปประมาณ2ถ้วยค่ะ ป๊าบใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นปลาช่อนคุมพันทอดกรอบ ทอดกรอบแล้วนะคะ เรามาทำเป็นแกงพะแนง นำมาปรับประยุกต์เป็นแกงพะแนงค่ะ เราก็เตรียมฝาปิดเลยค่ะ ฝาปิด ฝาปิด ไม่ต้องให้น้ำเดือดก็ได้ค่ะ ใส่มะเขือพวงกับมะเขือเปราะลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ปิดฝา ใส่พริกแดงลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ปิดฝาค่ะ โหระพาใส่ทีหลังค่ะ โหระพาใส่ทีหลังเลย ใส่ทีหลังเพื่อน ก็จะปล่อยให้ เขาเดือดก่อน ปิดฝาไว้อย่างเงี้ยก็คือมะเขือเราก็จะสุกสม่ำเสมอกันค่ะ มะเขือสุกสม่ำเสมอกันแล้วก็ มะเขือจะสวยค่ะพี่น้อง มะเขือจะสวย อันนี้จะเป็นแกงพะแนง แกงพะแนงปลา แกงพะแนงปลาช่อนค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไป เสร็จแล้วค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำกะทิเนี่ยครูมันล้างขวดด้วยนะคะ เสียดาย นี่ค่ะ ปั๊บ แกงเราก็จะมีสีสันแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราใส่น้ำกะทิลงไปด้วย ใส่น้ำผสมด้วยค่ะ ปล่อยให้เขาเดือด อันนี้แสดงว่ามี3ขวดอะ ที่ซื้อมางวดที่แล้ว ทำง่ายๆค่ะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆ ก็พะแนงปลาช่อนทอดกรอบ เครื่องปรุงก็จะมีพริกแกง พริกแกงจะเป็นพริกแกงเผ็ดก็ได้พริกแกงพะแนงก็ได้นะคะแล้วก็น้ำปลาร้าน้ำตาล ผงนัว แล้วก็เกลือปลายนิ้วหยิบ พริกสดหั่นแฉลบ ให้สวยงามมะเขือเปราะมะเขือพวง เครื่องปรุงมีไม่มากค่ะ คุ้มพันเสียดายมะเขือเปราะกับมะเขือพวงค่ะเอามาจากบ้าน เอามาเยอะมากเลยแล้วก็เลยคิดว่าทำอะไรเมนูอะไรดีนะ เสียดายผักค่ะพี่น้อง เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ พอมีพออยู่พอกิน ถ้าเราปิดฝาอย่างเงี้ยเรา มะเขือเราจะขาวสวยเลยค่ะไม่ดำ แล้วเวลาใส่มะเขือน่ะเราก็ใส่ไป น้ำยังไม่เดือดเราใส่ไปก็ได้ไม่มีปัญหาเลยค่ะเพราะว่าเราปิดฝาไว้ไอน้ำก็จะ กระทบกับฝาหม้อแล้วก็ลงไปหมุนเวียนอยู่ข้างล่างอะค่ะ ทำให้มะเขือเราขาวสวยค่ะ เป็นเมนูสุขภาพด้วยค่ะพี่น้อง น้ำกะทินะคะกะทิด้วยนะคะ แกงพะแนงเนี่ยต้องมีน้ำกะทิด้วย ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันนะคะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจ เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ สำหรับช่องครูพันก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ไขได้ใน3 เดือนแล้วก็ วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงพอมีพออยู่พอกินการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามภาษาบ้านนอกเขานี่แหละค่ะพ่อพี่แม่พี่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแล้วก็ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินทำแคบหมูทำหมูแดดเดียว ทำกับข้าวที่นำ พืชผักมาจากสวนเศรษฐกิจพอเพียงคูมพันนี่แหละค่ะของครอบครัวคูมพันนี่ค่ะ ก็เป็นวิถีชีวิตแบบพอเพียงแล้วก็ ในเรื่องของการจักสานตะกร้าของคุณพ่องามชมชื่นนะคะสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งท่านเป็นคุณพ่อครูพันธุลากัน แล้วก็ขยายผลให้กับ รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะได้ดูเป็นแบบอย่าง ในเรื่องของวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ แล้วก็จะมีน้องแมว อีก7ตัวค่ะ น้องแมวน้อยๆ7ตัว กลุ่มพันก็รักเหมือนลูกแหละค่ะก็ ดูแลน้องแมวอย่างดี เขากำลังเดือดแล้วค่ะหม้อกำลังเดือดแล้ว เดือดปุ๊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 ดเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง กำลังเดือดเลย เดือดสวยเลยค่ะแล้วก็เติมน้ำกะทิลงไปอีกปึ๊บนะคะ ช่วงนี้ให้มะเขือสุกก่อนนะเรายังปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ปิดฝาไว้ก่อน ก็ไม่ต้องต้มนานเดี๋ยวมะเขือเละค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้องกินกับไอ้ น้ำขนมจีนก็อร่อยนะคะทำเป็นน้ำยาขนมจีนเลยอร่อยอร่อย ตอนนี้เขากำลังเดือดอยู่ค่ะ ปึ๊บคนเห็นไหม โอ้เดือดดีขนาดปุ่น นี่ค่ะ สวยเลยค่ะ มะเขือเราก็จะสวยนะคะ เนี่ยมะเขือเราก็จะขาวสวย ขาวสวยเลยค่ะ ปิดไว้อีกสักหน่อยนึง อันนี้ก็จะเป็นแกงพะแนงค่ะ แกงพะแนงปลาช่อนทอดกรอบ รสชาติอร่อยเข้มข้นค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เตรียมรายงานในระบบโหลดมาแล้วยัง ฮะ ไอ้รายงาน PPSC รายงานการใช้เงิน ลงข้อมูลไป ลงมาเลย เรารายงานความ แล้วเป็นไงเป็นไง ไปเตรียมกรอกข้อมูลไว้เบื้องต้นก่อน โอ้โห หน้าตาน่าทานเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยเลยค่ะพี่น้อง หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ มะเขือก็สวยค่ะ ทีนี้เราก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ ใส่ใบโหระพาลงไปเยอะๆ อร่อยอร่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟ ปิดไฟเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ แกงพะแนงปลาช่อนรสแซ่บๆของครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงพะแนงปลาช่อนค่ะ อร่อยอร่อยค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง มะเขือก็ขาวจั๊วะเลยค่ะ แกงพะแนงปลาช่อนนะคะ ปลาช่อนทอดกรอบ แซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง จะกินกับข้าวสวยร้อนๆหรือกินกับขนมจีนก็อร่อยนะคะ ฝีมือครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ